วันนี้มีมติ ที่จะปิด แหล่งเสี่ยงต่างๆนะครับก็ได้มีคณะกรรมการได้ ถกเถียงกันนอกจาก บ่อนชนบ่อนพนันชนไก่ได้ปิดไปแล้วนะฮะมีผลถึงวันที่สิบห้า
ครับ
ถ้าหลังจากวันที่สิบห้านะฮะหรือว่าก่อน ถ้าสถานการณ์ยัง ไม่โอเคก็อาจจะต้องมีการปิดต่อ ฉะนั้นวันนี้มันมีการลงมติและ ได้แชร์ข้อมูลกันมากมายเพื่อไม่มีไม่ให้ผลกระทบต่อธุรกิจนะฮะ เอส เอ็ม อี หรือว่าธุรกิจ การค้าขายอะไรต่างๆเนี่ยมีมติอย่างนี้ครับว่า ไม่ปิดที่ใดเพิ่มแต่จะให้ลดเวลาในการที่จะให้บริการ หรือจำกัดนะครับบริบทนะครับเข้มมาตรการสาธารณสุขเช่น
อืม
นะครับสถานที่ ที่ เปิดเป็นสถานบันเทิงจะเป็นต้องมีโต๊ะมีเก้าอี้ห่างกันพอสมควร นะฮะ จะต้องเว้นการที่จะ เต้นรำทำเพลง นะครับหรือปิดเร็วขึ้นนะฮะ หรือว่าให้นำซื้อกลับบ้านนะครับให้มากที่สุดนะฮะ จะไม่ให้มีการชุมนุมกันนะครับ ช่วงเวลาที่จะปิดเนี่ยจะเร็วขึ้นครับเดี๋ยวจะมีประกาศอีกครั้งหนึ่งแต่ละชนิดนะครับเช่นร้านข้าวต้มปิดกี่ทุ่ม เซเว่นปิดกี่ทุ่มนะครับแล้วก็ ร้านขายของชำร้าน สถานบันเทิงร้านขายสุรา ร้านเกม หรืออื่นๆนะฮะจะมีประกาศออกมา หลังจากวันนี้ครับ